วันเนี้ยมีเจ้า siren head หัวตุ๊กแกมันมาบุก แปลงร่างไดโนเสาร์เราให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดและหมูเด้งก็ออกไปจัดการ แล้วทำไมหัวทิ่มลงไปแล้วนั่นนะ เรามาเอาใจช่วยหมูเด้งปราบสัตว์ประหลาดกันว่าจะสามารถช่วยเหลือเหล่าไดโนเสาร์ได้ไหมไปพร้อมกัน
นัชชามาแล้วค่ะ
ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันเนี้ยเหล่าลาบูบูและหุ่นยนต์โกโกวา พากันออกไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศเลยนะ แต่ว่าทิ้งเจ้าหมูเด้งเฝ้าฟาร์มไว้แค่หนึ่งคนดูสิวิ่งตามอยากไปเที่ยวต่างจากประเทศกับเขาด้วยนั่นแหละ ดูวิธีการเลี้ยงไดโนเสาร์ของหมูเด้งสิพาเด็กๆไดโนเสาร์วิ่งเล่นก่อกวนคนอื่นไปทั่วเลยเขาให้มาเฝ้าฟาร์มนะเนี่ย พาเด็กๆเล่นซนกันหมดแล้วเจ้าหมูเด้ง แล้วทำไมพ่อแม่ไดโนเสาร์แก๊งเนี้ยวิ่งหนีอะไรมากันล่ะเนี่ย
สัตว์ประหลาดมาละจ้า
และแล้วเจ้า siren head หัวตุ๊กแกก็มาบุกฟาร์มของเราแล้ว นี่มันขับจานบิน ยู เอฟ โอ มาด้วยอ่ะเนี่ย
ไหนไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหนล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
และแล้วเจ้า siren head หัวตุ๊กแกก็ยิงแสงเลเซอร์เพื่อแปลงร่างไดโนเสาร์ของเราให้กลายเป็นเหล่าสัตว์ประหลาดได้แก่ เจ้า siren head หัวปืนแล้วก็สกิบิดี้ทอยเล็ตแสนน่าเกลียดน่ากลัว และอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า catnap ที่เรารู้จักกันดี
มาให้จับแปลงร่างซะดีๆเจ้าไดโนเสาร์น้อยแฮ่แฮ่แฮ่
เจ้า siren head หัวตุ๊กแกก็บินยาน ยู เอฟ โอ เพื่อไล่แปลงร่างไดโนเสาร์เราทั้งหมดในจุลศิษย์ปาร์ค นี่มันชูชูเชาเฮ้ยดูฟันมันสิทุกคนน่าเกลียดน่ากลัวมากๆและอีกตัวหนึ่งจะเป็นใครไม่ได้กี้โรบอทนั่นเอง และแล้วอัศวินผู้กล้าที่มาจะปลดปล่อยไดโนเสาร์ที่ถูกคำสาปได้แก่ น้องหมูเด้งของเรานั่นเองมาเลยหมูเด้งมาช่วยกันหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมตกหัวทิ่มหัวตำไปอย่างนั้นละหมูเด้ง
ทำลายล้างทำลายล้าง
และแล้วเจ้า siren head หัวปืนกลก็ออกอาละวาดหมูเด้งมาช่วยแล้ว อ้าวอ้าว วิ่งหนีซะแล้วหมูเด้งให้มาจัดการเจ้านี่ทำไมวิ่งหนีไปล่ะ แล้วหมูเด้งวิ่งมาทีทำไมอ่ะหมูเด้งวิ่งมาทำไม หมูเด้งวิ่งมากินผักทำไมกันล่ะเนี่ย โอ้โห กินผักแล้วมันมีพลังแข็งแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเด็กๆทุกคนอย่าลืมกินผักนะ สุดยอดด้วยพลังผักของหมูเด้งทำให้ปราบเจ้าสัตว์ประหลาด siren Head ได้แล้วคืนไดโนเสาร์แสนน่ารักของเรามานะ เอาแล้ว สกิบิดี้ วี เอส หมูเด้งอ้าวเอ้ยเอ้ยหมูเด้งเราวิ่งหนีอีกแล้วทุกคน จะสู้ได้ไหมเนี่ยเจ้าหมูเด้ง แล้วหมูเด้งเราก็วิ่งไปแอบหลังต้นไม้ แล้วก็ วิ่งมากินแครอทซะงั้นนะทุกคนแล้วมันจะทำอะไรได้ล่ะเนี่ย โอ้โห เมื่อกินแครอทแล้วหมูเด้งก็ทรงพลังอ่ะทุกคน ขนาดเจ้าสกิบิดี้ทอยเล็ตอ่ะดูเหมือนจะแพ้เจ้าหมูเด้งแล้วแสดงว่าผักผลไม้เนี่ยมันมีดีจริงๆนะทุกคนเด็กๆอย่าลืมกินผักผลไม้กันด้วยล่ะ เราก็ได้ไดโนเสาร์ของเรากลับคืนมาแล้ว เรามาเอาใจช่วยหมูเด้งกันต่อไปดีกว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีชูชูเชาซะงั้นน่ะเขาให้มาช่วยไดโนเสาร์
มันวิ่งไวกันซะจริงๆเจ้าหมูเด้งน้อย
โอ้โหหมูเด้งเราก็เด้งกระดอยมาทางนี้เลยทุกคน เด้งมาทางกล้วยอะทุกคนหรือว่าจะกินกล้วยอีกแล้ว เอาล่ะกินกล้วยแล้วจะทรงพลังไหมดูสิ โอ้โห สุดยอดไปเลยหมูเด้ง
อ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สุดยอดเราได้ไดโนเสาร์สไปโนซอรัสเรากลับคืนมาแล้ว กินกล้วยก็ทรงพลังด้วยนะเนี่ย แล้วเจ้าหมูเด้งเราจะวิ่งไปไหนกันล่ะเนี่ย หมูเด้งเราวิ่งไปชนกับอะไรอ่ะ โอ้โหวิ่งหนีใหญ่เลยสงสัยจะตัวใหญ่น่าดูนะเนี่ย
ใครกันมันบังอาจมาวิ่งชนขาฉัน
นี่มัน นี่มัน นี่มันเจ้า catnap นี่นะหมูเด้งแย่แล้วล่ะไปวิ่งชนขาเจ้า catnap ได้เขาว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเก่งน่าดูนะทุกคน มันปล่อยลำแสงออกจากตาได้ด้วย หมูเด้งเราวิ่งหางจุกก้นเลยทุกคนวิ่งหนีเข้าไปในถ้ำแล้ว แต่ว่า ในถ้ำมีแตงโมเนี่ย หรือว่าหมูเด้งเราจะกินอะไร กินแตงโมเหรอ โอ้โหหมูเด้งเรากินแตงโมแล้วดูซิจะมีพลังไหม โอ้โหพ่นมาแล้วแตงโมจากปากเพียบเลยอะ
โอ้ อะ อ้า นี่ฉันแพ้เม็ดแตงโมเหรือเนี่ย
ในที่สุดหมูเด้งก็กินแตงโมและเอาชนะเจ้า catnap ได้เราก็ได้แบคทีโอโซดัสเรากลับคืนมาแล้ว เอาอีกแล้วหมูเด้งทำไมไม่สู้เขาล่ะวิ่งหนีทำไม
บังอาจมาทำลูกน้องของข้าเหรอ
และหมูเด้งเราวิ่งหนีไปไหนทุกคนเรามาดูกันดีกว่า ว้าวนี่มันทั้งผักและผลไม้เต็มไปหมดเลยนี่นาหรือว่าหมูเด้งจะ กินหมดกองนี่เลยเหรอ โอ้โหหมูเด้งกินแล้วดูสิทุกคนพลังเยอะมากขึ้นกว่าเดิม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแล้วนี่ปล่อยลำแสงสายรุ้งออกจากปากเลยเหรอเนี่ย แล้วเจ้าไซเรนหัวตุ๊กแกก็ออกมาทำลายล้างเมือง แล้วหมูเด้งเราจะช่วยได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ อะเก็บแกเก็บแกโอ้
โอ้โหลำแสงสายรุ้งของหมูเด้งอ่ะจัดการเจ้าไซเรนหัวตุ๊กแกไปแล้วในที่สุดแล้วก็ปกป้องไดโนเสาร์ได้ทุกตัวเลย เด็กๆทุกคนก็อย่าลืมรับประทานผลไม้และผักให้มากๆนะจะได้เสริมความแข็งแรงของร่างกาย
พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไป บ๊ายบาย